ติ๊กต็อก พรรคชินวัตร ชนะการเลือกตั้งโดยเจตจำนงของประชาชน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบแปด แล้วก็เรื่อยมาถึงพลังประชาชนก็ชนะอีก แต่แล้วเขาไม่ให้ชนะ จนกระทั่งปี สองห้าหกสอง ก็ชนะอีก สรุปคือแลนด์สไลด์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ชนะอีกครับ แม้จะท่วมท้นก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล เพราะพรรคชินวัตร พรรคทักษิณบังอาจมาแข่งขันกับพรรคราชการ ที่มีทหารซึ่งถืออาวุธ ตำรวจสนับสนุน เขาไม่ยอมให้เป็นหรอกครับ ตรงนี้แหละคือเงื่อนไขที่จะต้องแก้ ต้องชนกับทหาร ต้องชนกับรถถัง ต้องชนกับศาลรัฐธรรมนูญ